คือมันก็เป็นสิ่งใหม่ที่แบบเราก็แบบไม่เคยมาก่อนแต่ว่าเราก็ นั่นแหละ เดี๋ยวพอมันถึงเวลาจริงๆแล้วมันก็คงจะทำได้แล้ว
ช่วงนี้มีเรื่องราวนะคุณผู้ชมนั่นคือเรื่องราวของพระเอกซุปตาอย่างคุณเวียร์
อืม
ศุกลวัฒน์นะคะชายหนุ่มคนนี้ค่ะขยับตัวทำอะไรก็มักจะมีกระแสมักจะมีข่าว
อืม ใช่อืม
ล่าสุดร่วมงานกับทาง Netflix เขามีการเปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่
ค่ะ
ทีไทยทีมันคุณแม่ไปมาไหมคะ
ใช่ ไม่ได้ไปค่ะเพราะเรื่องนี้ไม่ได้เล่นโอ๊ย
แต่โปรเจกต์เนี้ยน่าสนใจน่าดูมากเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่ามีบอสใหญ่เนี่ยเขาไปร่วมทำคอนเทนต์ด้วยนะคะพี่ยง่ยุทธนะคะก็ไปร่วมทำคอนเทนต์ใน
เออใหญ่ ใหญ่ค่ะ อ่ะอ่ะ ใช ใช่ค่ะ
Netflix ด้วย
ถูกค่ะ
และสิ่งที่สำคัญเอาดารานักแสดงแต่ละคนเป็นพระเอกแม่เหล็กนางเอกแม่เหล็กของทางหลากหลายช่องไปร่วมงานด้วยหนึ่งในนั้นคือคุณเวียร์
อืม จริง
ศุกลวัฒน์และควงคู่ไปกับศรีภรรยาอย่างคุณวิกกี้ไปร่วมงานในครั้งนี้ด้วยคุณผู้ชมและที่สำคัญคุณวิกกี้ตั้งครรภ์นะคุณผู้ชมแล้วก็หลายๆคนเนี่ยก็มีการสัมภาษณ์มีการพูดคุยถึงความคืบหน้ารวมไปถึงกระซิบถามเพศของลูกของคุณเวียร์กับคุณวิกกี้ด้วยนะคะคุณเวียร์จะตอบว่าอย่างไรบ้างฟังจากปากคุณเวียร์กันค่ะ
อื ม ค่ะ
ส่วนใหญ่ตอนนี้ก็คือจะพยายามแบบว่ามีเวลาให้เยอะนะครับเพราะว่านี่เป็นคุณพ่อแล้วคือมันก็เป็นสิ่งใหม่ที่แบบเราก็แบบไม่เคยมาก่อนแต่ว่าเราก็ นั่นแหละ เดี๋ยวพอมันถึงเวลาจริงๆแล้วมันก็คงจะทำได้เรามีเพื่อน เรามีผู้ใหญ่เรามีคนที่เคยมีประสบการณ์แบบให้คำแนะนำตลอดอะไรเงี้ยเราก็ศึกษาเองอะไรเองอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบ มีวิธีการ เลี้ยงลูกหรือเป็นครอบครัวที่เป็นในแบบฉบับของแบบคณารส ในแบบของเราอะไรเงี้ยแล้วก็แบบเราก็แบบ จะมีเวลาให้ กับครอบครัวเยอะมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ ไม่มีนะ ไม่มีแต่กินเยอะมากเลย คือพยายามกินเยอะคือพยายามกินด้วยกันไง น้ำหนักมาอยู่ที่ผมหมดเลย นี่ผมขึ้นมา 2-3 โลนะ น้ำหนักผมขึ้นมานะ เราคือครอบครัวเราคือหัวหน้าครอบครัวอะไรเงี้ยเราก็อยากจะแบบ ทำ หน้าที่เราให้ดีที่สุดคือคนท้องไม่ใช่คนป่วยเนาะ แต่ว่า ในช่วงเวลาที่แบบว่า มันเริ่มแบบว่าเยอะๆอะไรเงี้ยก็เราก็ต้องดูว่าอันนี้ไหวไม่ไหวอะไรเงี้ยแต่ถ้าเขาไหวปกติเราก็ไม่อยากห้ามเขามากพอห้ามมากมันก็เครียดไงจริงๆก็ต้องขอบคุณนะครับมีแบบสปอนเซอร์แบบมีผู้อุปการะคุณแบบว่า ติดต่อ ส่งของแบบว่าสำหรับคุณแม่กับเด็กมาให้เยอะมากอะไรเงี้ย ก็ขอบคุณอะไรเงี้ยครับแล้วก็แบบเราก็ได้จะได้เตรียมตัวอะไรเงี้ยฮะอันนี้แหละครับอันนี้มัน ต้องมีปาร์ตี้เฉลยนะฮะ
มีใช่ไหมครับกับเพื่อนๆ
มี <laughs> ไม่แน่ใจว่ามีหรือเปล่าแต่ว่าแบบ มันก็ต้องแบบว่า มีแบบเฉลยกันนิดนึงถ้าทำได้นะ อยากให้แบบอยู่ในปีนี้แต่ถ้าไม่ได้ก็เลยไปเพราะเรารู้สึกว่าเราเป็นวัวไง ถ้าลูกเป็นเสือแล้วมันเข้าขากัน เข้าอยู่แล้วไปอยู่แล้ว เราต้องไปเห็นเป็นคนที่สอง ได้หมดครับได้หมดครับ
ร่วมรอรุ้นกันต่อไปค่ะคุณผู้ชมขาว่าเพศลูกของคุณเวียกับคุณวิกกี้เนี่ยจะเป็นเพศใด
เออ ตัวเองว่าหญิงหรือชาย
อ่ะถ้าเล็กซี่นะ
อ่ะ
ผู้ชาย
พี่แจงว่าผู้หญิง
เพราะอะไรอ่ะในเหตุผลของไม่รู้แจ้ง
มีความรู้สึกอะว่า คุณเวียไว้หนวดแล้วก็ดูแบบว่าขรึมขรึมขึ้นอะไรอย่างเงี้ยถ้าได้ลูกสาวก็ต้องแบบว่าไว้มาดคุณพ่อหน่อย
แต่ถ้ามองอีกมุมหนึ่ง
เอ อ
คุณวิกกี้
สวยด้วย
เป็นคุณแม่สาย
ช่วงเนี้ย
strong คุณแม่สายลุยเขาไปลุยปงลุยป่ากันนะ
จริง อืม
ซึ่งเล็กซี่คิดว่าน่าจะเป็นผู้ชายเพราะดูเขาทะมัดทะแมงขึ้น
เหรอ จริงเหรอ
จากปกติเนี่ยวันแต่งงานจะดูเป็นสาวอ่อนหวานเนาะ
เออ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 
แต่หลังจากที่เขาตั้งครรภ์เนี่ยเราก็รู้สึกว่าคุณวิกกี้ดูมาดแมนขึ้น
เออเอออืม
คุณวิกกี้ดู strong ขึ้นเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันคุณผู้ชมว่าเพศลูกนะฮะของคุณเวียร์คุณวิกกี้จะเป็นเพศหญิงหรือเพศชายแต่เล็กซี่เนี่ยว่าเป็นเพศชายคุณแม่ตุ๊กแจงว่าเป็นเพศหญิง
ผู้หญิงชัวร์ผู้หญิงชัวร์เดี๋ยวรอรุ้นกัน
เราต้องมีอะไรแบบเหมือนแบบลุ้นๆกันนิดนึงนะ
เออ ใช่ต้องมีเดี๋ยวเราต้อง
เอาอย่างนี้ดีกว่านะฮะ
ติดไปนวม
ถ้าสมมุติว่าคุณเวียเนี่ยเป็นลูกชายอย่างที่เล็กซี่ทายคุณแม่ต้องออกจากวงการนะ
เอ อ ว้าย
<laughs> ได้ไหม
บ้าอันนั้นก็แรงไปป่ะ
ก็เหมือนดาราหลายๆคนไงเวลาเขาไปออกรายการเขาทายกันอ่ะออกจากวงการนะออกจากวงการ
เออ เออ ไม่ได้ไม่ได้ คำพูดเป็นนายคน
อ๋อเหรอสุดท้ายก็ไม่เห็น้มีใครออกจากวงการสักคนหนึ่ง
ไม่ได ว้าย ไม่ได้ไม่ได้
อ้าวแม่ให้หนูทำอะไรให้หนูทำอะไรถ้าสมมติหนูทายผิด
แม่ อย่าเลยแม่เลี้ยงน้ำแม่ก็พอแล้ว
ต้องดูว่าน้ำสีอะไรด้วยน้ำมีหลายสีนะคะอ่ะร่วมลุ้นไปพร้อมๆกันค่ะ
โอ๊ย เออ อ่านะคะ